สวัสดีครับคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการอยู่ดีมีเฮง episode นี้นะครับเราจะมาชวนคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของการจัดห้องพระ รวมถึงกระบวนการในการรับมือกับสิ่งลี้ลับที่จะเกิดขึ้นจากฮวงจุ้ยที่เสียนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับในทางฮวงจุ้ยเนี่ยเขาก็มีเรื่องที่ต้องบอกว่าเป็นเรื่องราวที่ใกล้เคียงกับวัฒนธรรมของไทยนะครับคือเรื่องของสิ่งลี้ลับต่างๆที่จะสะสมหรือว่าเป็นจุดที่พลังงานไม่ดีหรือว่าเป็นพลังงานหยินสะสมอยู่มากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของบ้านร้าง การที่เราไปอยู่บริเวณที่มีบ้านร้างอยู่ด้านข้าง ก็เป็นจุดที่พลังงานไม่มีการเคลื่อนไหว หรือแม้แต่บ้านที่มีความมืดทึบไม่มีความโปร่งนะครับไม่มีความโล่งจุดนี้ก็เป็นจุดที่มีการสะสมพลังงานหยินไว้เยอะเช่นเดียวกัน รวมถึงในบ้านของเราก็มีนะครับ บางห้องที่เราไม่เคยทำความสะอาดเลยไม่เคยเข้าไป เปิดไฟไม่เคยเข้าไปใช้งานนะครับแล้วปิดตายไว้นานๆเนี่ยจะสังเกตว่าในบริเวณนั้นเนี่ย ก็มีโอกาสนะครับที่จะเป็นจุดที่สะสมพลังงานไม่ดีนะครับสะสมชี่ที่ไม่ดีทำให้เวลาที่คนอยู่ในบ้านไปเห็นไปพบนะครับก็รู้สึกอึดอัดใจรู้สึกไม่ค่อยสบายใจ การที่เรารู้สึกแบบนั้นนะมันก็เป็นเซนส์ของเราแล้วนะครับแสดงว่าจุดจุดนั้นเนี่ยเป็นจุดที่มีพลังงานไม่ดีหรือว่ามีชี่ที่ไม่ดีนะครับเราจำเป็นที่ต้องทำการปรับปรุงนะครับแล้วก็แก้ไขบริเวณจุดนั้นนะครับให้กลับมามีความเคลื่อนไหวเป็นการสร้างพลังงานชี่ที่ดีนะครับอีกทั้งในกรณีที่เราเจอทางเดินยาวๆนะครับ เมื่อมีทางเดินยาวตรงมากๆเนี่ยแล้วไม่มีแสงสว่างเพียงพอเราก็จะรู้สึกว่ามันมืดทึบนะครับอันนี้เนี่ยก็ส่งผลไม่ดีต่อผู้ที่อยู่อาศัยเช่นเดียวกันแนวทางในการแก้ปัญหานะครับก็ทำได้2วิธีนะครับวิธีแรกก็คือเริ่มจากการที่เราเนี่ยจะต้องติดตั้งแสงสว่างเพิ่มเติมเข้าไปในบริเวณที่ มีพลังหยินอยู่เยอะนะครับเพื่อเป็นการสลายพลังงานที่ไม่ดีนะครับแล้วก็เป็นการกระตุ้นให้เกิดการเคลื่อนไหวเกิดการกระจายพลังงานที่ดีนั่นเองส่วนเรื่องที่2นะครับคือเรื่องของการทำความสะอาดการจัดเก็บสิ่งของหรือข้าวของให้เป็นระเบียบมากที่สุดนะครับเพื่อให้ห้องต่างๆที่เราไม่ได้ใช้เนี่ยกลับมาสะอาดกลับมาได้ใช้งานอีกครั้งหนึ่งนะครับบริเวณนั้นเนี่ยพูดง่ายๆว่าก็จะเป็นการสลายพลังงานที่ไม่ดีไปโดยปริยายซึ่งหลายๆท่านเนี่ยก็สามารถทำได้เองที่บ้านอยู่แล้วนะครับส่วนใครที่กังวลใจมากๆนะครับว่าจุดเดิมเนี่ยรู้สึกว่า มองแล้วไม่สบายใจนะครับรู้สึกว่าทำอะไรก็ติดขัดไปหมดปีนี้มีแต่ปัญหามีแต่เรื่องวุ่นวายใจนะครับผมก็แนะนำอีกวิธีการหนึ่งนะครับเรียกว่าเป็นวิธีการชำระล้างสิ่งที่ไม่ดีนะครับให้ออกไปจากบ้านนะครับโดยวิธีการคือเราไปหาเกลือสมุทรนะครับใครที่ผ่านขับรถผ่านไปทางสมุทรสาครที่จะเห็นว่าเป็นเกลือเม็ดนะครับเป็นถุงๆนะครับเราก็นำมาใส่ถ้วยนะครับแล้วก็วางไว้ในจุดนะครับหรือว่าบริเวณหน้าบ้านของเรานะครับคุณผู้ชมสามารถใช้วิธีการเอาเกลือใส่ถ้วยนะครับแล้ววางไว้ที่หน้าบ้านเพื่อเป็นการชำระล้างสิ่งที่ไม่ดีให้ออกไปจากบ้านของเราได้นะครับคราวนี้นะครับเมื่อเราสบายใจแล้วเรารู้สึกว่าเราได้ทำความสะอาดห้องต่างๆที่เราไม่ได้ใช้เราได้เพิ่มแสงสว่างเราทำให้ห้องของเราเนี่ยกลับมาสะอาดสะอ้านนะครับแล้วก็มีแสงสว่างเพียงพอ รู้สึกไม่กังวลใจแล้ว สิ่งต่อมาที่เราจะคำนึงถึงก็คือเรื่องของการจัดวางในส่วนของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของหิ้งพระนะครับ หรือว่าในส่วนของการบูชาบรรพบุรุษของเรานะครับ อันนี้นะครับเราก็จะมีหลักในการจัดวางในส่วนของโต๊ะหมู่บูชาต่างๆนะครับ ให้ถูกต้องถูกตำแหน่งตามหลักการของฮวงจุ้ย เพื่อส่งเสริมให้บ้านของเรานะครับ เจริญรุ่งเรืองและก็ตัวเราเองเนี่ยได้รับสิริมงคล จากการที่เราบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับที่อยู่ภายในบ้านของเรา คราวนี้เรามาดูเลยนะครับว่าเราจะจัดวางโต๊ะหมู่บูชาเนี่ยแบบไหนตำแหน่งไหนถึงจะเรียกได้ว่าถูกต้องตามหลักฮวงจุ้ย เรียกได้ว่าเป็นมงคลซ้อนมงคล อันดับแรกเลยนะครับ หิ้งพระของเรานะครับไม่ควรจะตั้งหันหลังให้กับประตูประธาน อันนี้เป็นเรื่องสำคัญนะครับว่าการที่เราตั้งหิ้งพระของเรานะครับหรือโต๊ะหมู่บูชาเนี่ยหันหลังให้กับประตูประธานเนี่ยเปรียบเทียบได้กับว่าพระเนี่ยไม่ได้สถิตอยู่ในบ้านของเรานะครับพูดง่ายๆว่าอยากจะให้ท่านเนี่ยสถิตอยู่ในบ้านและคอยปกป้องดูแลรักษาบ้านของเรานะครับ ก็จะต้องไม่ตั้งหิ้งพระหันหลังให้กับประตูประธานนั่นเองตำแหน่งถัดมานะครับในการวางตัวหิ้งพระเนี่ยเราจะไม่วางหิ้งพระไว้บริเวณบันไดนะครับ ซึ่งบริเวณบันไดเนี่ยหมายถึงบริเวณบันไดทางขึ้น การที่มีหิ้งพระวางอยู่บริเวณทางขึ้นของบันไดนะครับ มันทำให้เหมือนกับกระแสของตัวชี่หรือว่ากระแสของลมเนี่ย พุ่งตรงเข้าไปที่ตัวหิ้งพระมากจนเกินไป เราจำเป็นที่ต้องทำการย้ายนะครับหิ้งพระให้หลบมุมของทางขึ้นลงบันไดสักนิดหนึ่ง และในกรณีที่เราต้องการตั้งหิ้งพระนะครับไว้บริเวณระเบียงชั้น2นะครับหรือว่าเป็นชั้นลอยของบ้านที่เป็นตึกแถวหรืออาคารพาณิชย์นะครับ สิ่งสำคัญก็คือการวางหิ้งพระในบริเวณชั้น 2 หรือชั้นลอยเนี่ย หลังของตัวพระประธานหรือว่าหลังของหิ้งพระเนี่ยจะต้องเป็นหลังที่แน่นทึบนะครับเพื่อความมั่นคง เนื่องจากว่า หิ้งพระที่เราวางเนี่ยเราจะบ่งบอกถึงความสงบความมั่นคง เป็นการเสริมสร้างบารมีนะครับ เพราะฉะนั้นการที่จะวางหิ้งพระไว้บริเวณที่เป็นชั้น2เนี่ยเราจำเป็นที่จะต้อง built in เพิ่มเติมเข้ามานิดนึงนะครับ เพื่อให้ ด้านหลังของโต๊ะหมู่บูชาของเราเนี่ยเป็นพื้นที่ที่มีความแน่นและทึบ เช่นเดียวกันนะครับในการวางที่ตำแหน่งอื่นๆ ที่ไม่ใช่ตัวบริเวณบันไดหรือชั้นลอยเนี่ยการวางโต๊ะหมู่บูชาเนี่ยก็จำเป็นที่จะต้องให้ด้านหลังเนี่ยมีความทึบมีความมั่นคง การที่วางหิ้งพระนะครับและด้านหลังเป็นประตูหรือหน้าต่าง เป็นกระจกเนี่ยอันนี้เนี่ยผมไม่แนะนำนะครับ ถ้าเราจะทำเนี่ยแนะนำให้เรา built in เพิ่มเติมขึ้นมานิดหนึ่งทำเป็นฉากด้านหลังนะครับ ให้ปิดทึบ ดูแล้วให้ความรู้สึกว่ามั่นคงสงบนิ่ง อันนี้ถึงจะเรียกได้ว่าเป็นการวางโต๊ะหมู่บูชาพระที่ถูกต้อง อีกจุดหนึ่งที่จะต้องระมัดระวังเป็นพิเศษก็คือเรื่องของคาน ถ้าเกิดว่าบ้านเนี่ยมองเห็นคานชัดเจน เราไม่ควรจะวางหิ้งพระไว้บริเวณใต้คาน แต่ถ้าในกรณีที่เราเป็นฝ้าฉาบเรียบปิดมองไม่เห็นแล้ว อันนี้ถือว่าไม่เสียนะครับ เพราะว่าฮวงจุ้ยในส่วนของชัยภูมิเนี่ยเราจะให้ความสำคัญกับสิ่งที่เรามองเห็น แล้วก็สิ่งที่เรารู้สึกว่าดูแล้วไม่ค่อยสบายอกสบายใจ เพราะฉะนั้นลองกลับไปสำรวจดูนะครับว่าหิ้งพระที่บ้านของเรานั้นวางอยู่บริเวณไหน ถ้าคุณผู้ชมนะครับกลับไปสำรวจแล้วเนี่ยสังเกตว่า ตำแหน่งต่างๆเนี่ยผิดไปจากที่แจ้งไว้เนี่ยก็ทำการย้ายนะครับไปตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับ เพียงเท่านี้ก็จะเป็นการแก้ไขฮวงจุ้ยในส่วนของการตั้งโต๊ะหมู่บูชาที่ถูกต้องแล้วนะครับ คราวนี้นะครับสำหรับบางบ้านนะครับที่นอกจากจะมีการตั้งโต๊ะหมู่บูชาสำหรับพระพุทธแล้วเนี่ยยังจะมีการบูชาบรรพบุรุษด้วยเนี่ยอันนี้เนี่ยเรื่องของตำแหน่งก็มีความสำคัญอย่างมากเลยนะครับ เพราะว่าเราจะไม่วางโต๊ะหมู่บูชาคู่กับการบูชาบรรพบุรุษนะครับ โดยตำแหน่งที่เหมาะสมทั้งคู่นะครับจะต้องทำมุม 90 องศานะครับพูดง่ายๆนะครับว่าตำแหน่งในการที่เราจะวางโต๊ะหมู่บูชาจะต้องทำมุม 90 องศา กับตำแหน่งที่เราจะไว้ใช้ในการวาง แล้วก็บูชาบรรพบุรุษของเรา เท่านี้นะครับฮวงจุ้ยก็จะไม่เสียแล้ว คราวนี้นะครับพอเรารู้แล้วว่า โต๊ะหมู่บูชาเนี่ยไม่ควรหันหลังให้กับประตูหน้าบ้านของเรา แล้วมีตำแหน่งไหนที่เหมาะสมในการที่จะวางโต๊ะหมู่บูชาบ้าง ผมจะมีภาพขึ้นให้กับคุณผู้ชมได้รับชมนะครับว่าตำแหน่งไหนที่สามารถวางได้บ้าง อีกทั้งเรื่องของทิศทางนะครับ ซึ่งคนไทยเนี่ย กังวลมากในส่วนของการที่จะหันหน้าพระประธาน หรือว่าหันหน้าในส่วนของโต๊ะหมู่บูชา ไปในทิศทางต่างๆ ที่เป็นสิริมงคล ซึ่งอันนี้เนี่ยผมก็ได้นำ2ทิศนะครับที่เป็นทิศที่มงคลนะครับสำหรับวัฒนธรรมไทยด้วยนะครับคือทิศตะวันออกและก็ทิศเหนือ ซึ่งทิศที่เป็นทิศต้องห้ามนะครับทั้งในวัฒนธรรมแล้วก็ในทางฮวงจุ้ยเนี่ยก็คือทิศตะวันตก เพราะฉะนั้นถ้าเกิดบ้านของใครนะครับที่หันหน้าไปทางทิศตะวันตกนะครับการตั้งโต๊ะหมู่บูชาของพระพุทธนะครับอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องตั้งไปทางทิศตะวันตกโดยตรง แต่เราสามารถ ตั้งโต๊ะหมู่บูชานะครับให้ทำมุมต่างๆ กับตัวบ้านได้นะครับ ซึ่งผมจะขึ้นภาพให้กับคุณผู้ชมดูว่าตำแหน่งไหนที่สามารถตั้งได้แล้วไม่ผิดหลักการของฮวงจุ้ย อีกทั้งนะครับยังถูกต้องตามหลักการตามวัฒนธรรม ตามหลักการของพระพุทธศาสนาของเราด้วยนะครับ จะเห็นได้ว่าทิศทางและตำแหน่งในการตั้งโต๊ะหมู่บูชา คุณผู้ชมหลาย ๆ ท่านเนี่ยได้ดำเนินการตามนี้อยู่แล้วนะครับ ซึ่งเป็นสิ่งที่ถูกต้องตามหลักของฮวงจุ้ยอยู่แล้ว เมื่อเราได้ตำแหน่งและทิศทางในการตั้งโต๊ะหมู่บูชาเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะต้องจัดวางตำแหน่งของพระพุทธรูปตามลำดับชั้นที่เหมาะสมและถูกต้องด้วยนะครับ โดยเริ่มจากพระพุทธรูปที่เป็นตัวแทนของพระพุทธเจ้า รองลงมานะครับก็จะเป็นในส่วนของพระบรมสารีริกธาตุลำดับถัดมานะครับก็จะเป็นพระอรหันต์ในสมัยพุทธกาลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระสารีบุตร พระโมคคัลลานะ พระศิวลี และตามมาด้วยพระอรหันต์ในสมัยของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นหลวงปู่มั่น หลวงปู่ทวด หรือหลวงปู่แหวนนะครับ และเกจิอาจารย์หลายๆท่าน อันนี้นะครับคุณผู้ชมจะต้องให้ความสำคัญในการจัดลำดับให้ถูกต้องและเหมาะสม เพียงเท่านี้นะครับคุณผู้ชมก็จะสามารถจัดโต๊ะหมู่บูชา จัดหิ้งพระได้ถูกต้องตามหลักของฮวงจุ้ยนะครับ และเป็นการเสริมสร้างบารมีทำให้ท่านได้ปกป้องรักษาบ้านของเราให้มีความสงบร่มเย็น หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์สำหรับคุณผู้ชมนะครับในการที่จะเลือกตำแหน่งและทิศทางในการจัดโต๊ะหมู่บูชา รวมถึงวิธีการแก้ไขปัญหาในกรณีที่บ้านของเรานะครับ เจอฮวงจุ้ยที่เป็นพลังร้าย และเราสามารถปรับแก้ให้กลายเป็นพลังดีได้นะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องลาไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า